นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าหรือสปกช แถลงผลการประชุมสปกชวันนี้ว่ากระทรวงสาธารณสุขได้รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์อุทกภัยโดยข้อมูลโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนมีผู้เสียชีวิตแล้ว แปดสิบห้า รายเฉพาะในจังหวัดสงขลาโดยแบ่งเป็นกรณีน้ำท่วม ห้าสิบห้า รายและกรณีที่ไม่ได้เกิดจากสถานการณ์น้ำท่วม สามสิบ รายทั้งนี้รัฐบาลไม่เคยปฏิเสธว่าอาจจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตที่ตกหล่นหรือยังไม่ได้รับแต่คาดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นย้ำว่ารัฐบาลให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่สำคัญคือการสื่อสารให้ประชาชนอย่างครบถ้วน
ทางรัฐบาลได้รับการรายงานมาข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย แปดสิบห้า ราย เฉพาะในจังหวัดสงขลา โดยแบ่งเป็นเคสของน้ำท่วมเนี่ย ห้าสิบห้า ราย แล้วก็ที่ไม่ใช่สาเหตุจากสถานการณ์น้ำท่วม สามสิบ ราย รัฐบาลก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้ด้วย
ด้านนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระดับน้ำเริ่มลดลงรถ จี เอ็ม ซี เข้าพื้นที่ด้านหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้แล้วจึงปรับแผนจัดส่งทรัพยากรเช่นออกซิเจนอาหารน้ำดื่มทางรถส่วนผู้ป่วยสีแดงที่เหลืออีก ยี่สิบ รายยังใช้การเคลื่อนย้ายทางอากาศทางนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ยังให้บริการผู้ป่วยในส่วนที่เหลืออยู่ได้และจะเร่งฟื้นฟูส่วนที่ได้รับผลกระทบให้สามารถกลับมาใช้บริการได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดสำหรับการดูแลประชาชนที่คาดว่าจะเกิดการเจ็บป่วยและออกมารับบริการหลังน้ำเริ่มลดได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นเป็น แปด แห่งและได้จัดรถฟอกไตเคลื่อนที่รองรับไว้แล้วขณะที่ประชาชนที่อยู่ตามศูนย์พักพิงได้จัดทีมแพทย์เข้าดูแลครบทุกจุดรวมถึงจะจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กระจายตามจุดต่างๆเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุดธนพร ปรุณฤทธิ์รายงาน